โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ห้ามลืมทำนะครับผมก่อนที่จะไปสำรวจแผนที่ใหม่นะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยบางคนยังไม่รู้นะครับผมว่ามันมีตรงนี้ด้วยนะพออัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยก็คือไปสำรวจแผนที่ใหม่อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้นะว่าในมิเรเรียมันมีของใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับซึ่งมันก็จะมีผลในส่วนของการสำรวจแผนที่ใหม่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยออกมาทำคลิปให้นะครับจะได้ไม่ลืมแวะมาดูกันนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คนสามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงและล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บสามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง 10 เดือนถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไอ้ที่ห้ามลืมทำก่อนไปสำรวจแผนที่ใหม่เนี่ยคืออะไรนะครับผมในเมืองมิเรเรียนะครับผมหลังจากที่อัปเดต 2.1 มาแล้วนะฮะก็จะมี NPC ตัวใหม่เพิ่มขึ้นมานะทุกคนถ้าเกิดว่าดูในแผนที่เนี่ยจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเป็นรูปคนแล้วก็มีรูปถุงเงินอยู่ด้านหน้านะครับถ้าเกิดว่าเราวิ่งมาตรงจุดนี้นะครับผมในแผนที่เนาะเราก็จะเจอกับหุ่น Android แบบนี้เลยนะครับผมซึ่งจะเป็นหุ่น AI นะซึ่งหุ่นตัวนี้นะครับผมมันจะมีภารกิจให้เรารับด้วยนะครับผมเป็นภารกิจงานวิจัยนะพอเรากดเข้ามาเนี่ยก็จะมีภารกิจให้เราทำแบบเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนซึ่งมันจะเป็นภารกิจที่เราทำได้ในแผนที่ใหม่เท่านั้นนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนาะใครที่จะไปสำรวจแผนที่ใหม่นะครับหรือว่าก่อนที่เราจะไปสำรวจเนี่ยก็ควรจะแวะมาดูตรงนี้ก่อนเนาะเพื่อจะดูนะครับว่ามันมี quest อะไรให้เราทำด้วยเนาะอย่างเช่น quest นี้นะครับผมมันบอกว่าให้เราไปเก็บผลไม้หนามมาให้มันครบ10อันนะครับผมแล้วเราจะสามารถกดรับของรางวัลได้นะฮะซึ่งของรางวัลที่เราจะรับได้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรดีนะทุกคนอันนี้คือ quest ที่ง่ายที่สุดนะก็คือระดับ B นะครับของรางวัลเนี่ยได้เหรียญกาชามา200นะทุกคนได้เยอะกว่าการไปวิ่งสำรวจในแผนที่วีล่าอีกนะฮะอันนั้นเก็บได้เหรียญละ2อันทีละ10อันอะไรเงี้ยเรามาทำ quest นี้เนี่ยแป๊บเดียวนะครับผมเราก็ได้เหรียญกาชามาหลายร้อยแล้วนะครับมาดูที่ระดับ A นะทุกคนดูของรางวัลดิแค่ทำ quest นี้ให้เสร็จเนี่ยเราก็ได้500เหรียญกาชาแล้วนะทุกคนแล้วก็จะได้ในส่วนของเศษของอุปกรณ์ใหม่นะก็คือแว่นตานะครับอันนี้เป็นแว่นตาของสีม่วงเนาะถ้าเป็น quest ระดับ S เนี่ยเราก็จะได้เศษแว่นตาสีทองด้วยเห็นไหมนะครับก็ดีมากๆเลยนะทุกคนแล้วที่สำคัญคือมันมีหลาย quest มากๆนะครับอย่างเช่นผมทำ quest นี้เสร็จแล้วเนาะมันก็จะมี phase 2ขึ้นมาอีกเราสามารถทำไปได้เรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะหมด phase 6เนาะซึ่งกว่าเราจะเคลียร์พวกนี้ได้ครบทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับผมคือเราน่าจะได้เหรียญกาชาไปเหมาหมดตู้ได้หลายตู้เลยนะทุกคนซึ่งภารกิจพวกนี้ถามว่ามันทำยังไงนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับผมก็คือให้เราไปแผนที่ใหม่เนาะตรงนี้นะครับผมห้วงนรกสุดสับสนนะครับเรากดเข้ามาใครที่ยังไม่ได้เปิดตรงนี้เนี่ยก็แนะนำว่าไปทำ quest เนื้อเรื่องหลักให้มันเสร็จก่อนนะครับเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันจะพาเรามาเปิดจุด warp พวกนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราเปิดครบแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องหลักมันก็จะปลดครบ 100% พอดีนะซึ่งแผนที่ใหม่เนี่ยมันก็จะมี3ชั้นเนาะอันนี้เป็นชั้นแรกนะทุกคน ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 นะครับซึ่งชั้น 3 เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะแล้วก็มันจะมีบอสใหม่ด้วยเนี่ยชั้น 2 ก็จะมีบอสฮาร่านะครับแล้วก็ชั้น 3 เป็นบอสตัวนี้นะคันตันนะครับซึ่งบอสของแผนที่ใหม่เนี่ยก็จะ drop พวก เศษเนาะของแว่นตานะครับผมใครอยากได้แว่นตาก็จำเป็นต้องมาเล่นแผนที่ใหม่นะครับโอเคทีนี้นะครับผมพอเราเข้าไปในแผนที่ใหม่เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ไปเก็บของในแผนที่ใหม่นะครับคือพยายามเก็บให้มันหมดนะไม่ว่าจะเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะเป็นพวกมอนด้วยนะครับเนี่ยอย่างเช่น quest นี้มันให้เราไปเก็บเศษกระดูกแข็งเนี่ยอันนี้มันก็จะ drop ได้จากมอนที่อยู่ในแผนที่ใหม่นั่นแหละแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวมันก็ drop ให้เองซึ่งมัน drop ไม่ยากนะอันนี้เห็นเป็นสีม่วงอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ drop ยากนะทุกคนตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ drop ให้เองนะหรือถ้าเราอยากจะไปเจาะจงฟาร์มเลยเนี่ยมันก็มีบอกนะว่ามัน drop กับมอนตัวไหนบ้างอยู่ห้องไหนอยู่จุดไหนบ้างแล้วก็ลองกดเข้ามาดูนะครับแล้วทีนี้พอเราเก็บวัสดุพวกนี้มาครบเสร็จแล้วใช่ไหมการที่เราจะรับของรางวัลได้เนี่ยเราจะต้องมีที่ชาร์จกระตุ้นพลังงานอันนี้ก่อนนะครับผมซึ่งถามว่าอันนี้เราหาได้จากไหนนะครับอันนี้เนี่ยมันจะแจกฟรีนะครับผมทุกวันนะวันละ5อันนะทุกคนแต่ว่าวันที่22เนี่ยที่มันเพิ่งอัปเดตเนี่ยมันยังไม่มีแจกนะผมคิดว่ามันน่าจะเริ่มแจกประมาณวันที่23นะครับหลังจากที่คลิปนี้ลงไปแล้วเนี่ยมันก็น่าจะแจกแล้วแหละนะครับผมก็คือเราจะได้วันละ5อันเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถสะสมได้แค่20อันนะทุกคนก็คือมันจะสุดที่20อันก็คือเราสามารถดองไว้อ่ะ4วันนะครับ4วันก็ได้20อันเนาะดองไว้ได้แค่นี้นะครับพอวันที่5เราได้มาอีก5อันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เลยเนาะมันก็จะสุดอยู่ที่20อันนะทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากเสียหลอดกระตุ้นพลังงานตรงนี้ไปฟรีๆนะก็แนะนำว่าได้มาแล้วเนี่ยให้ใช้ด้วยนะทุกคนใช้ให้มันหมดเนาะพยายามไปทำ quest ให้มันครบนะครับแล้วก็ใช้ที่ชาร์จกระตุ้นพลังงานอันนี้เนี่ยในการกดวิจัยนะครับผมแล้วเราถึงจะได้ของรางวัลในส่วนนี้มานะครับซึ่งหลอดพลังงานที่ใช้วิจัยเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้รับเท่ากันนะทุกคนอย่าง quest อันนี้มันใช้แค่1อันใช่ไหมแล้วก็กดวิจัยไปนะครับแต่ว่าบาง quest นะครับผมมันก็ใช้2อันเห็นไหมแต่ละ quest นะครับผมที่เรารับมันจะใช้ไม่เท่ากันนะบาง quest เนี่ยก็ใช้เยอะมากๆเลยนะครับอย่างเช่น quest ระดับ S อันนี้เห็นไหมก็ใช้ถึง7อันเลยนะถึงจะสามารถรับของรางวัลได้นะครับโอเคผมพอเราเข้าไปเช็คแล้วนะฮะว่าไองานวิจัยของเราเนี่ยนะครับมันมี quest อะไรบ้างมันต้องสะสมอะไรบ้างแล้วเนาะเราก็ค่อยมาสำรวจแผนที่นี้นะครับผมเราก็จะได้รู้เนาะว่าเราควรจะเก็บอะไรไปบ้างหรือว่าไม่ควรจะเก็บอะไรนะครับเพราะฉะนั้นไปดูมาก่อนนะครับผมมาสำรวจเนี่ยจะได้วิ่งเก็บทีเดียวให้มันเสร็จเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มาแนะนำเนาะเป็นโหมดใหม่เนาะมอบงานวิจัยนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้ดูอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ